สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็ก Majorette Premium Car ที่วางจำหน่ายอยู่ เซเว่น อีเลฟเว่น ช่วงนี้มาให้ชมกันนะ นั่นก็คือคันนี้ครับ Bentley Continental คันสีชมพูหวานแหววคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับทุกคนครับ นี่แหละครับ Bentley Continental นะ เป็น premium car นะครับนะแพ็คก็จะเป็นแพ็คสีแดงโลโก้ Majorette เหมาะสำหรับ สาม ปีขึ้นไปนะ เป็นการ์ดก็เหมือนรูปรถเลยครับ Bentley Continental GT V แปด S นะ รูปรถมาหนึ่งคันอยู่ในกล่องพลาสติกใสแล้วมองเห็นนะครับ เออนะครับอ่ามาแกะกันเลยครับทุกคนครับอืมมาในกล่องพลาสติกใสนะครับนี่ครับมีการ์ดด้วยเนาะโอ้นะนี่ครับตัวรถก็จะมีพลาสติกหุ้มมาอีกทีนะอ่านี่ครับคันสีชมพูหวานแหววเลยทีเดียวนะเออนะครับอ่ะก่อนหน้านี้ทาง Majorette ก็ทำสีอื่นออกมาเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นสีขาวนะอ่าซูมนิดหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นสีขาวโอ้โหนะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว metallic นะ matte metallic แจ่มเลยทีเดียวนะอ่าแล้วอีกมีสีหนึ่งสีเทาๆเราพี่กิตไม่ได้เก็บนะเออนะครับอ่ะมาดูคันนี้โอ้สีชมพู <laughs> สีสวยทีเดียวครับทุกคนครับนะหวานแหววเลยนะอ่ะมาดูใต้ท้องรถนี่ครับมีรายละเอียดบอกนะ Bentley Continental GT V แปด S อัตราส่วน หนึ่งต่อหกสิบสี่ นะ Majorette Made in Thailand นะอ่านะเออโอ้มาดูรายละเอียดสวยนะรายละเอียดสวยใช้ได้เลยครับทุกคนโอ้นี่ครับเนี่ยนะนี่รถเบนลี่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับอ่าต่างประเทศเขาก็นิยมกันอยู่เหมือนกันนะครับก็จะหรูดูรถหรูนะอ่ะไฟหน้าพลาสติกนะนี่ครับตรงนี้ไฟหน้านะกระจังหน้าเบนลี่โลโก้เบนลี่นะโอ้สวยใช้ได้นะสีชมพูนะดูเงาทีเดียวนะเนี่ยเอาไว้เล่นวันอังคารได้นานๆจะมีรถสีชมพูออกมานะอ่ะด้านข้างตัวนี้เป็นล้อยอดฮิต Majorette นะอ่าใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนล้อได้ครับมีกระจกมองข้างมาให้นะห้องโดยสารพวงมาลัยซ้ายนะเปิดประตูได้ครับทุกคนนะนี่ครับอ่ายังเป็นกลไกเปิดประตูแบบเดิมอยู่นะเพราะเป็นโมเดลตัวนี้โมเดลนานแล้วนี่ครับเบลลี่นะรุ่นยอดฮิตเขานะอือหืออ่ะด้านหลังมาดูนี่มีไฟท้ายให้นะแต้มไฟท้ายมาแล้วก็โลโก้เบลลี่ตรงนี้ครับนะโอ้โหก็สวยอยู่เหมือนกันนะเออนี่เบลลี่คันสีชมพูหวานแหววเลยเลยอ่าไหนลองมาเทียบกับเพื่อนๆดูดิสีเขียวนะนี่เนี่ยแล้วก็มีสีขาวนะครับทุกคนครับแล้วก็นี่มาใหม่สีชมพูโอ้โหถ้าชอบก็ไปจัดได้ครับรุ่นนี้เบลลี่ครับ Continental GT V แปด S อ่ะถ้าชอบก็ไปจัดกันได้ครับ Bentley Continental คันสีชมพูหวานแบบโอ้โห นานๆมาจอเร็ตจะทำรถสีชมพูออกมาสักทีหนึ่งครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ